ว่านเข่าตกแตก มาเก็บปางร่วงซอยกันเด้อพี่น้องไอ้ฝ่าเนี่ย ปาล์มร่วงปาล์มร่วง เกินกาดขี้ดินเลย เพราะได้นั่งเก็บยุ่นแหละ
ไม่เหลือให้เพิ่นกินแลงน้อยเนาะ
พุ่นน่ะเบิ่งเนี่ย ปาล์มร่วงปาล์มร่วงทั้งหนึ่งเก็บอยู่ทั้งผุด
ไม่ยังให้เพิ่นกินแลงเนาะ
จะกินอะไรอ่ะ
กินแต่หก กินแต่เที่ยงพุ่นแหล้วว่าซั่น
ออกไปซื้อกับข้าวบ้านบางไรมีหรือเปล่า
อิหยัง
มันก็มีแต่ไก่เนี่ยอยู่ในตู้แช่เขาอะ จะมีอะไร
ปลาดุกย่างได้สิ
ได้ถ้าเอาขึ้นย่าง
เอา
มาเด้อมาเด้อใครจะเก็บปาล์มช่วย
ไปเอาไอ้ห้อยด้ามเอามาเอาตัวใหญ่
ใครจะมาเก็บปาล์มช่วยมาเด้อโบ้ยหมากินฮอดปาล์มบาดเนี่ยเอากิน
ให้คนไปกินน้ำ เอาเอาเอาไว้เพิ่นเอาไว้เพิ่นนักสองตัว ไปกินบ้าน ย่างจัก ตัวก็พอแล้ว ย่างไปเลย ตามไม่ชอบก็ได้
ปาล์มล้นพี่น้องเลยปาล์มล้นทลายนี่เขาจะไหนสิเอาออกได้นี่ เอามีดนี่บ่เคาะ บ่ได้เอาแนวนั้นมา ปาล์มร่วงปาล์มร่วงโอ้ย นี่ เอาออกหมดนี่นี่ เอาออกหมดเลย
คือ เงินขายปลาซื้อเบียร์มาอีกสามขวด สามสักสี่ขวด
ทำยังไงมันจะออกเนี่ย
ไม่เสียอะไรกัน มันข้างหนึ่ง คือไม่สี่ขวด
ลูกร่วงเพิ่นก็ให้อีกราคาหนึ่งเด้อนี่ ไอ้ลูกเป็นทลายก็คิดอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวนี้ปาล์มกำลังมีราคาพี่น้อง ลูกร่วงเพิ่นคิดอีกราคาหนึ่ง
คือว่า
เขาก็เลยเอาแต่ลูกร่วง
คือว่าเก้าบาทแล้ว
เก้าหรอบ่
อืม
ปาดเป็นตะรวยเดี๋ยวผู้ใดมีสวนปาล์ม ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าฮะเก็บเก็บ
เอาเฮ็ดให้เนี่ย มันไม่ออกอ่ะจับเคาะจับกระแทกให้เนี่ย
อันนั้นนะวะ แนวอะ
แดงยังงามเลย
เขามาคนเดียว
เอาตะลูกให้เขาเขาก็มักเลยเนาะ ไอ้ตะลูกให้เขาเขาก็ชอบแล้ว จะหน่วยงามๆหมาก็มักกิน
ปล่อยน้ำออกหรอก จับเอา แล้วตัวนี้
หมาก็ชอบกิน เดี๋ยวเฮ็ดงานให้มันแล้วก่อนพี่น้องเก็บปาล์มให้มันแล้วก่อนเด้อ เก็บปาล์มให้มันเสร็จก่อน มันร่วงมันสุกจัดมันก็เลยร่วงเนาะจ้ะ เก็บให้มันแล้วก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ไปทำงานอื่นต่อ